ก็ราคาข้าวไม่ดี เราก็แบ่งปันความรู้ทำยังไงก็ได้ให้ราคาให้ข้าวเราดีให้ไร่หนึ่งให้ได้เยอะๆที่เราจะทำได้นะครับเพราะว่าเราจะถ้าข้าวเราได้เยอะมันราคาข้าวถูกเราก็ได้ทุนคืนหรือได้กำไรนะครับแต่อย่างสมมุติว่าข้าวเราไม่ดีราคาต่ำเรายิ่งขาดทุนนะครับ ก็ผมก็มาแนะนำวิธีการทำนาแถวเพชรบูรณ์นะครับ วิธีการทำนาหรือการทำนาแถวเพชรบูรณ์นะครับแนะนำก็ไม่ได้เนาะก็มาบอกนะครับว่า ทำแบบไหนลดต้นทุนแล้วได้ผลผลิตดีนะครับก็ทำแบบบ้านๆนะครับไม่ต้องวิชาการนะครับไม่ต้องวิชาการนะครับ ทำแบบที่ คนแถวนี้เขาแนะนำมานะครับคือเขาแนะนำแล้วเขาได้ผลผลิตหรือเขาได้ผลผลิตดีนะครับก็เอามายกตัวอย่างมาให้ FC ได้รู้นะครับได้บอกได้รู้กันนะครับ นาโคกเขาทำแบบไหนนาลุ่มทำแบบไหน สวัสดีครับสวัสดี FC เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มา ติดตามผลงานนะครับที่อันนี้ที่นาโคกนะครับนาโคกนะฮะนาโคกนะครับนาโคกนาหินแห่นะครับที่ทำไปคลิปที่แล้วนะครับ เนี่ยครับก็ อันนี้ข้าวก็ได้ จะถึง1 เดือนแล้วครับจะถึง1 เดือนแล้วเนี่ยครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับนี่นาโคกนะครับเพิ่งมีน้ำนะครับเพิ่งมีน้ำ อันนี้79นะครับ79อันนี้เคล็ดลับการทำนาของเจ้านี้เป็นนาโคกแต่ก็ได้นะครับได้ไร่ละเกวียนนะครับนี่เพราะเขาหว่านทีหญ้าไปมีจากเส้นนะครับ เพราะว่านาแถวนี้เขาจะควบคุมหญ้าได้นะครับอันนี้เป็นนาโคกนะครับนี่ วันนี้ช่างโมทย์ก็จะมาบอกเคล็ดลับการทำนาของเจ้านี้นะครับ แถวนี้เขายังไม่ได้หว่านปุ๋ยนะครับน้ำมีมั่งไม่มีมั่งก็ฝนเพิ่งตกนะครับเพราะเกตเก้ามันยืดอายุได้นะครับอายุยืดได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราหว่านปุ๋ยมันจะเป็นอายุสั้นนะครับ ถ้าเรา มันรอน้ำรอฝนอยู่แล้วรอปุ๋ยนะครับมันจะเป็นอายุยาวนะครับ เป็นข้าวนาปีก็ได้นะครับเป็นข้าวไวแสงก็ได้นะครับ หรือถ้าอุดมสมบูรณ์มันจะออกประมาณ4 เดือนนะครับ4 เดือน120 วัน150 วันนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าอุดมสมบูรณ์นะครับแต่ถ้ายังมีน้ำมั่งไม่มีน้ำมั่งนะครับก็เราชะลอการหว่านปุ๋ยนะครับคือ มันจะยืดอายุของเรานะครับข้าว79นะครับเดี๋ยวมีผลดีแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นนาโคกเขากำลังเริ่มปิดน้ำใส่นะครับ ปิดน้ำใส่แล้วก็จะหว่านปุ๋ยนะครับ นี่ตรงนี้ไม่มีน้ำเลยนะครับนี่เขาหว่านทีนะครับตรงนี้ ได้นะครับอย่างนี้ข้าวแน่นนะแน่นนาดีแล้วก็แก่นดีด้วยนะครับ ถ้าหว่านปุ๋ยปุ๊บมีน้ำหว่านปุ๋ยปุ๊บมันจะพึบทันทีเลยนะครับ นี่พึบทันทีนะครับ นี่สุดยอดสุดยอดเจ้านี้เขาทำนาสุดยอดนะครับ นี่ไปในติดถนนด้วยนะครับเนี่ย ยิ่งราคาแล้วยิ่งราคาข้าวไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าวิธีการทำนาแถวเพชรบูรณ์นะครับเขา ทำยังไงก็ได้นะครับขอให้ ข้าวแน่นนาก่อนนะครับให้ได้ผลผลิตก่อนนะครับราคานี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงหรือขึ้นอยู่ แต่กับเท่าแก่นะครับ อย่าไปรัฐบาลด้วยนะครับ ก็ มันควบคุมไม่ได้หรือกำหนดเองไม่ได้แต่นาเรานี่กำหนดเองได้นะครับเรา คือเราทำให้ดีที่สุดก่อนนะครับนี่ เจ้านี้ก็ล้างพื้นนะครับล้างพื้นเนี่ยครับล้างพื้นคือล้างพื้นก็หมายว่าฉีดยาดูดซึมก่อนไถนะครับฉีดยาดูดซึม10 วันหรือ10 วันขึ้นก่อนไถนะครับเพราะว่า คือนาโคกอย่างนี้นะครับ หว่านแห้งนะครับมันจะหญ้ามันจะควบคุมยากนะครับถ้าเราไม่ดูดซึมก่อนยาฆ่าหญ้าประเภทใบ แหลมหรือยาฆ่าหญ้าในนาข้าวมันจะแพงนะครับ สู้ดีเราล้างพื้นก่อนนะครับที่ คือคลิปไหนผมก็เน้นที่ล้างพื้นนะครับก่อนหว่านข้าวนะครับคือฉีดยาดูดซึมก่อนนะครับผมจะเน้น เพราะว่ามันจะไม่ได้เปลียงต้นทุนอีกนะครับอันนี้ยาฆ่าหญ้าเขาไม่ได้ฉีดนะครับเนี่ยเขาคืออย่างนี้ไม่ได้ฉีดแล้วนะครับ หว่านปุ๋ยปุ๊บ ข้าวมันก็หนีหญ้าแล้วนะครับเนี่ยมันก็คุมหญ้าได้เพราะว่าเราหว่านทีนะครับหว่านทีนี่ประมาณนี้ครับ นี่เขาก็รอฝนอีกสุดหนึ่งเขาก็จะหว่านปุ๋ยแล้วนะครับเนี่ย ถ้าอย่างนี้นาโคกอย่างนี้นะครับคือ หว่านปุ๋ย3 รอบนะครับหว่านปุ๋ย3 รอบนะครับ เพราะว่าเราต้องหว่านรับรวงด้วยนะครับรับรวง ก็1 เดือนหรือมีน้ำนะครับแต่เรากำหนดไม่ได้นะครับ ว่ากี่วันกี่วันหว่านปุ๋ยนะครับคือฝนตกมาปุ๊บมีน้ำขังเขาก็จะหว่านปุ๋ยนะครับอันนี้กำหนดไม่ได้ แล้วเขาก็ใช้พันธุ์ข้าว คือที่ว่ายืดอายุได้นะครับยืดอายุได้นะครับ ยืดอายุได้นะครับนี่ก็เป็นหินแห่เป็นดินหินนะครับก็ เป็นงามมองช่วงๆนะถ้าหว่านปุ๋ยปุ๊บ คือวิธีนะทำนาโคกนะครับวิธีทำนาโคกเจ้านี้นะครับคือผมไปสอบถามแล้วนะครับสอบถาม คือเขาหว่านลืมทีเดียวนะครับหว่านปุ๋ยนะครับหว่านทีเดียวเลยนะครับหว่านทีเดียว หว่านแล้วเขาก็จะผสม4600นะครับหรือปุ๋ยยูเรีย2 ต่อ 1นะครับรอบแรกนะครับรอบแรกนะครับ รอบแรก มีน้ำเนี่ยครับถ้ามีน้ำเขาก็หว่านปุ๋ยได้แล้วนะครับเนี่ย รอบแรกนะครับคือ 4600 หรือปุ๋ยยูเรียนะครับ2ต่อ1นะครับเพราะว่าจะเร่งความงามนะครับเพราะว่าเป็นนาโคกนะครับ นาโคกมันจะเร่งความงามก็จะหนักปุ๋ยยูเรียหน่อยนะครับ รอบสองถ้าเราหว่านแล้วเขาหว่านเสร็จมีน้ำหว่านเสร็จแล้วเขาก็ปิดน้ำใส่ไว้นะครับปิดน้ำไว้รอน้ำฝนอีกทีนึง แต่รอบสองก็กำหนดไม่ได้ว่ากี่วันนะครับส่วนมากจะ20วันหรือ30วันนะหว่านปุ๋ยรอบสองนะครับแต่อันนี้กำหนดไม่ได้คือมีน้ำคือหว่านนะครับแต่ต้องให้เลย30วันหรือ20วันก่อนนะครับถึงจะหว่านนะครับ แล้วก็รอบสองก็เหมือนเดิม ยูเรีย หรือ4600ผสมกับ16 20 00นะครับ16 20 0นะครับก็ ผสมกันครึ่งต่อครึ่งเหมือนเดิมนะครับเพราะข้าวมันจะ เริ่มงามแล้วครับมันจะให้มันพุ่งนะครับเพราะว่าเรา แปลงนาโคกทิ้งยูเรียไม่ได้นะครับ เพราะว่า ถ้ามันสูงหรือมันงาม เราก็ไม่เป็นไรครับเพราะเราปล่อยน้ำทิ้งได้ครับล้มข้าวมันล้มก็ไม่แช่น้ำนะครับ ถ้าใส่ยูเรียก็ ไม่ ล้มก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นนาโคกนะครับอันนี้ก็น้ำไม่ท่วมนะครับแปลงนี้น้ำไม่ท่วมเป็นนาโคกนะครับ <laughs> ก็หว่าน3รอบรอบที่3นี่ก็ ส่วนมากเขาจะ ข้าวตั้งท้องนะครับข้าวตั้งท้องนะครับคือเขาจะหว่านยูเรียอย่างเดียวเลยนะครับคือ4600อย่างเดียวโรยหน้านะครับหรือ โรยหน้านะครับโรยหน้า หรือรับรวงเขาเรียกรับรวงนะครับอยู่ไอ้4600อย่างเดียวนะครับแปลงนี้นะครับเขามีเคล็ดลับของเขานะครับ ก็มันก็นาโคกมันก็จะเปียงปุ๋ยกว่านาลุ่มนะครับ มันก็จะเปียงปุ๋ยกว่านะครับ นี่ครับ การต้นทุนก็ สูงกว่านาลุ่มนะครับแต่ก็ได้ผลผลิตเหมือนกันนะครับ นี่เขาคือเจ้านี้ไม่มีหญ้าจากเส้นเลยนะครับเหมือนกันนะครับนาโคกนะครับ นี่ แถวนี้เขาทำนาเนียนนะครับ มี FC บอกว่านา ถ้าข้าวนาปี ต้อง ไอ้ล้างพื้นหรือเปล่าครับว่างั้น ก็นาปีนะครับถ้าหญ้าแบบนี้นะครับหญ้าแบบนี้หรือหญ้าขนนะครับมันจะ ไม่ตายนะครับ มันจะไม่ตายนะครับ เพราะว่าอายุมันจะยาวนะครับอย่างหญ้าขนหรือหญ้าวัวบ้านเรานั่นนะครับหญ้าขนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่หมดอายุของมันนะครับคือมันจะ แตกกอขึ้นไปเรื่อยๆยาวๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ เจ้าไหนไม่มีก็ไม่ต้องล้างพื้นก็ได้นะครับข้าวนาปีนะครับ เพราะว่าเราหว่านตั้งเดือน หญ้ามันจะอายุสั้นกว่าข้าวนะครับเพราะข้าวนาปีหรือกข6หรือหอมมะลิอย่างเงี้ยครับมันจะ หญ้ามันตายแล้วหญ้ามันตายแล้วมันก็พุ่งขึ้นพุ่งหนีน้ำพุ่งหนีนะครับหรือเวลามันล้มปุ๊บ มันก็งูคอขึ้นนะครับข้าวไอ้กข6หรือไอ้ข้าวนาปีหรือหอมมะลินะครับ นี่เขาเรียกข้าวนาปีนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับก็ ถ้าเราไม่มีหญ้าขนหรือหญ้าวัวเราก็ไม่ฉีดหรือหญ้าแพทย์นะครับถ้ามีหญ้าแพทย์เราก็ฉีดนะครับหญ้าแพทย์นะครับหญ้าแพทย์ก็ คือตายยากนะครับหญ้าแพทย์ฆ่ายากที่สุดเลยนะครับหญ้าแพทย์นะหญ้าแพทย์หญ้าขนนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีต้องล้างพื้นก่อนนะครับ ล้างพื้นก่อนเพราะว่ามันจะลำบากตอนที่เรา ฉีดยาฆ่าหญ้าในนาข้าวมัน ต้นทุนมันจะสูงหรือจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ หรือเอาบางท่านก็เอา ตัดใบข้าวนะครับตัดใบข้าวตัดยอดข้าวนะครับเพราะว่าหญ้าไม่ไหวนะ ตัดยอดข้าวก็ได้แต่ก็ต้องเสียเวลาอีกเหมือนเดิมนะครับก็ต้นทุนมันก็สูงขึ้นอีกเหมือนเดิมนะครับตัด อย่าง20ไร่เนี่ยครับตัดโอ้20ไร่นี้จะตัดกี่วันนะครับสมมติว่าไม่จ้างนะครับ20ไร่ก็ตัดหลายวันอยู่ นะครับ ตัดต้นข้าวนะครับตัดต้นข้าวหรือหญ้ามันคุมตัดต้นข้าวไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ต้นทุนก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับไอเราฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ต้นทุนเหมือนกัน นะ อย่างเจ้านี้20 30หรือ40ไร่นะครับยาวนู่นถ้าจะไม่ ถ้ามีหรือ ไม่ล้างพื้นนะครับมีหญ้าเขาก็จะเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัดข้าวนะครับตัดใบข้าวนะครับแต่มันก็โอ้โหตัดเยอะมันก็ตัดไม่ไหวนะครับ อันนี้ช่วงนี้ก็ฝนก็ทิ้งช่วงนะครับเพราะว่า ดูแล้วมัน เหมือนบรรยากาศจะแล้งนะครับ นั่นเขาไปไล่ไปนาก็มา บรรยากาศดีดีเพชรบูรณ์เราเนี่ยครับ มีนาโคกนาลุ่มนะครับก็เหมือนกันกับแถวอีสานนะครับก็เหมือนกันอันนี้นา เหมือนนาอีสานนะครับเนี่ยแถวอีสานนะครับบ้านผมอยู่หนองบัวลำพูนะครับบ้านเกิดนะครับ เนี่ยเหมือนกับบ้านผมเลยดินเหมือนกันเลยครับดินเหมือนกัน นี่คือนาโคกนะครับ นาดินทรายนะครับทรายขี้เป็ดก็ไม่ใช่นะครับมันเป็นทรายยังไงไม่รู้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ราคาข้าวไม่ดี เราก็แบ่งปันความรู้ทำยังไงก็ได้ให้ราคาให้ข้าวเราดีให้ไร่หนึ่งให้ได้เยอะๆที่เราจะทำได้นะครับเพราะว่าเราจะถ้าข้าวเราได้เยอะมันราคาข้าวถูกเราก็ได้ทุนคืนหรือได้กำไรนะครับแต่อย่างสมมุติว่าข้าวเราไม่ดีราคาต่ำเรายิ่งขาดทุนนะครับ ก็ผมก็มาแนะนำวิธีการทำนาแถวเพชรบูรณ์นะครับ วิธีการทำนาหรือการทำนาแถวเพชรบูรณ์นะครับแนะนำก็ไม่ได้เนาะก็มาบอกนะครับว่า ทำแบบไหนลดต้นทุนแล้วได้ผลผลิตดีนะครับก็ทำแบบบ้านๆนะครับไม่ต้องวิชาการนะครับไม่ต้องวิชาการนะครับ ทำแบบที่ คนแถวนี้เขาแนะนำมานะครับคือเขาแนะนำแล้วเขาได้ผลผลิตหรือเขาได้ผลผลิตดีนะครับก็เอามายกตัวอย่างมาให้ FC ได้รู้นะครับได้บอกได้รู้กันนะครับ นาโคกเขาทำแบบไหนนาลุ่มทำแบบไหนแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาบอก หอมมะลินะครับแถวนี้ก็ปลูกหอมมะลิหรือข้าวนาปีนะครับ เขาปลูกเดือนไหนแล้วก็หว่านจีแบบไหนเขาฆ่าหญ้าแบบไหนหว่านทีหว่านห่างนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาบอกนะครับ ส่วนคลิปนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับครับสวัสดีครับมาเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ